สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Mazda สอง คันนี้มาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool Ceramic นะครับ ตอนนี้จัดโปรอยู่มีลูกค้ามาติดเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็คือตัวของ ซี เอ็ม สามสิบห้า หรือเทียบเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับ อันนี้คือโดนแดด อันนี้คือไม่โดนแดด แต่ในมุมมองต่างๆนะครับ จะสังเกตได้ว่ามองเห็นข้างในได้น้อยมากๆ ให้ความเป็นส่วนตัวที่ดีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเซรามิกเกรดกลางที่ผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยีก็กันความร้อนค่อนข้างโอเค มองออกไม่ขุ่น ตัวนี้ครับก็จะจบ ส่วนบานข้างนะครับ ใช้เป็น ซี เอ็ม ศูนย์ห้า นั่นเอง หรือเทียบเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเรามองไปข้างในนะครับ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ หรือเห็นได้น้อยมากๆนะครับ บานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ดำสวยนะครับ เพิ่มบุคลิกให้กับรถด้วย นอกเรา นอกจากเรากันแดดดีแล้ว ยังเพิ่มบุคลิกความสวยให้กับรถ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับตัวนี้เทคโนโลยีเซรามิกนะครับ ก็จะค่อนข้างดีกันความร้อนโอเคนะครับ จะสังเกตได้ว่าบานหน้าเนี่ยก็มองออกใสสบายตานะครับ เมื่อกี้มองจากข้างนอกมานี่คือมองเข้าแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ยิ่ง แปดสิบ นะครับ ก็ให้ความสบายตาเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซรามิกตัวเริ่มต้นของทางร้านนะครับ ที่อยากให้ได้ลองเซรามิกนะครับ แล้วก็จัดโปรมาให้เพื่อจะทำให้ได้ลองใช้กันนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ยังมีที่เขาเรียกว่านาโนเซรามิกกันอีกนะครับ ที่มันจะเป็นเซรามิกเกรดสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับสำหรับใครอยากได้ราคาย่อมเยาตัวนี้ครับตอบโจทย์ แต่ถ้าใครอยากได้สูงสุดเลยที่ร้านนิยมก็คือ สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ มันก็จะคนละแนวกันเนาะ แต่ตัวนี้นะครับได้รับความนิยมเพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิดนะครับ สบายกระเป๋าจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มองออกไปนะครับ ให้สีที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ขับตอนกลางวันตอนกลางคืนก็สบายตาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าดีกว่าเซรามิก no name ทั่วไปแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ หรือต้องการถามอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย ผมตอบได้ ผมจะตอบ ถ้าผมตอบไม่ได้ เดี๋ยวผมหาคำตอบให้นะครับ อาจจะถามทางบริษัทให้คู่หรือถามทางช่างให้นะครับ ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็นะครับ โปรก็ทักเข้ามาทางไลน์ข้างล่างนะครับ พอดีว่าโปรตัวนี้มัน Exclusive นะครับ ลองทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ บางทีมีแอดมินตอบ ผมตอบช้านะครับ ใน YouTube อาจจะยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ ทักมาในไลน์จะดีกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ